คลิปนี้เราจะแบกเป้นั่งรถไฟคนเดียวไปเที่ยว สาม จังหวัดชายแดนใต้ นราธิวาส ปัตตานี ยะลา เริ่มต้นการเดินทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เตียงล่างราคา เก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท เข้าแอป D-Ticket เลือกสถานที่ที่เราจะไป เลือกวัน เลือกที่นั่ง เลือกวิธีการจ่ายเงิน จ่ายเงินเสร็จเราก็เอา คิว อาร์ code มายื่นในวันเดินทาง แนะนำว่าให้จองล่วงหน้านะ การนั่งรถไฟลงใต้เนี่ยก็จะได้ยินเสียงเจ้ยแจ้วของพ่อค้าแม่ค้าที่ขึ้นมาขายของเมื่อรถจอดเทียบชานชาลา ยังคงดังขโมงโฉงเฉงเหมือนเคย และสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือก๋วยเตี๋ยวรถไฟราชบุรี หกโมงเย็นเนี่ยพี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาปูที่นอนให้นอนยาวไป หกโมงเช้ารถไฟเข้าชานชาลาหาดใหญ่แม่ค้าก็จะมาขายไก่ทอดหาดใหญ่ มาพร้อมหอมเจียวอร่อยอย่าบอกใครเลย และอีกเมนูที่ห้ามพลาดถ้านั่งรถไฟสายนี้ก็คือไก่ทอดเทพา ที่มีเวลาซื้อไม่ถึงหนึ่งนาทีของรถเทียบชานชาลา แม่ค้าก็จะรีบวิ่งมายื่นให้เราตรงหน้าต่างมาเป็นกระทงพร้อมแกงเขียวหวานอร่อยอย่าบอกใคร สิบโมงสิบห้ารถไฟเข้าจอดเทียบชานชาลาสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสใต้สุดปลายด้ามขวานจุดหมายปลายทางของทริปนี้